ให้ดูหน้านะครับผมพี่น้อง ให้ดูหน้า วันนี้วันนี้ไม่พูดไม่พูดเยอะ <coughs> เจ็บคอเจ็บคอ ไม่พูดเยอะครับวันนี้เจ็บคอ ไม่พูด แต่ยิ้ม เฮ้ยสบายใจครับผมพี่น้อง สบายใจมากเลยวันนี้ ไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะครับผมพี่น้อง <coughs> คุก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  คุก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  บางคนก็มา บางคนก็เป็นทนายใหญ่เนาะ แต่มานั่งเป็นไม้ประดับให้เด็กๆสอนมวย เอ้ย บางคนก็เป็นทนายใหญ่ๆเนาะ อายุก็มากโห มานั่งเป็นไม้ประดับให้เด็ก ให้ทนายรุ่นน้องสอนมวย เอ้ย ตะลิโตนเหลือศาสตร์เด้ทนายคนนั้นไหม มาเป็นทนาย ไม้ประดับ มาเป็นทนายไม้ประดับ ให้เด็ก ให้เด็กรุ่นใหม่มันสอนมวยเอา ดูเด็กมันเป็นตัวอย่างอะไรเงี้ยนะ พูดถึงทนายฝ่ายไหนนะเนี่ย ฝ่ายไหนไม่ทราบนะ <laughs> เขาไม่ให้ว่าความ เขาให้เด็กว่าความ เพราะอะไร เป็นผู้เป็นทนายใหญ่แล้ว ไม่โอเค เขาก็เลยให้ ให้เป็นทนายไม้ประดับ เป็นทนายไม้ประดับ โอ้ยภูมิใจจังเลย น่าภูมิใจทนายไม้ประดับจังเลย เป็นทนายมาก็หลายปี สู้ทนายใหม่อายุทนายใหม่ แค่ สองสามปีไม่ได้ อ้อ คนเรานี่เนาะ ขอบพระคุณนะครับผม เอฟ ซี ครับผม ที่ให้กำลังใจ ด้วยดีมาโดยตลอด <coughs> คุกคุกคุก <coughs> คุกติดคอพี่น้อง <coughs> เอ้ย สบายใจหลายพี่น้อง สบายใจหลายครับผม เอ้ย ขออนุญาตขับรถต่อนะครับพี่น้องครับ ขอขอแค่นี้นะครับ ขออนุญาตจบไลฟ์ครับผมครับ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่ที่ยังรักและก็คิดถึงทนายโชคทิวากรครับผมครับ ทนายโชคทิวากรยังซาบซึ้งในน้ำจิตน้ำใจโดยตลอดนะครับ ยังไม่เคยลืม ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวเดินทางไปว่าความที่ศาลกันทรลักษ์ต่อครับผมสวัสดีครับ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 